สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับกลับเข้ามาอยู่ในช่องหนุ่มUB channel นะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์เท่าไหร่นะครับต้องขออภัยด้วยเพราะว่าได้กลับไปทำนา <laughs> ทำนาที่ร้อยเอ็ดนะครับปกติสวนบอนจะอยู่ที่อุบลนะครับผม ต้องเรียนให้ทราบที่ FC ที่ถามกันเข้ามานะครับบอนมันก็เลยโตเร็วมากนะครับพอกลับมาโตเร็วนะครับวันนี้ก็เลยต้องมาเซอร์ไพรส์มาบอกกันนะที่ต้องได้กลับบ้านเพราะว่าต้องไปเกี่ยวข้าวนาปรังด้วยนะครับไปทำนาแล้วก็เลี้ยงวัวด้วยอ่ะ เล่าสู่กันฟังครับบางทีก็สอบถามกันเข้ามา สวยๆครับวันนี้นี่ก็คือ เพชรสุวรรณโชติครับเพชรสุวรรณโชติ ผมกลับมารอบนี้ดูครับ ใหญ่สวยมากครับเพชรสุวรรณโชตินะครับ300 บาท ดูให้ดีนะวันนี้ห้ามกระพริบตานะครับ รวยล้นฟ้าครับรวยล้นฟ้า300 บาทหัวหน้าใหญ่ๆอยู่แล้วนะ ศิลาหุ้มทองตัวนี้เป็นหน้าเทพนะครับเป็นหน้าเทพดูใบใหม่ หน้าเทพนะครับ300 บาท ซับพนมครับซับพนม360 บาทครับซับพนม เป็นไม้ที่หายากแล้วนะตอนนี้ นะดูทางด้านของณเมืองนนท์ครับ ต้นนี้คือได้หลากหลายหน้านะครับดูครับณเมืองนนท์สวยมากครับมีหลากหลายหน้าด้วย เหลืองอร่ามนะครับหัวหน้าใหญ่ๆนั่นแหละ320 บาทครับ รัศมีเงินครับรัศมีเงิน สวยๆของรัศมีเงินครับ290 บาทครับ ดูทางด้านขององค์หญิงทอฝันครับองค์หญิงทอฝัน320 บาทครับองค์หญิงทอฝัน มีต้นที่สวยๆนะครับดูวันเสาร์ครับวันเสาร์นี้เป็นไม้เรือนหมื่นนะฮะหลายหมื่นบาทตอนที่กระแสแรงๆนะครับสวยมากครับ วันเสาร์320 บาทครับวันเสาร์ ดูทางด้านของนำโชคครับ นำโชคนำโชค สวยๆของนำโชคครับ260 บาทครับนำโชค ดูผมนึกว่านางพญานะตอนแรก ดูครับ สวยมากครับ รัศมีเงิน กระถางนี้280 บาทครับ ทรัพย์พูนผลครับทรัพย์พูนผล โตมากแล้ว ทรัพย์พูนผลนะครับ290 บาทครับทรัพย์พูนผล ดูสวยมากครับฮาบแบบนี้ หน้าตามไปด้วยเจ้าปอแก้วครับเจ้าปอแก้วสวยๆของเจ้าปอแก้วครับ รอจะเปลี่ยนกระถาง8 นิ้วไปเลยนะเจ้าปอแก้วครับ300 บาท ติดต่อเข้ามาเลยนะครับที่ 0858824982 นะครับ ต้องเรียนให้ทราบครับคุณลูกค้าครับ FC ทุกท่านนะครับ ผมไปทำนาแล้วปกติผมไม่เคย ทำนาไม่เคยเกี่ยวหญ้าเนาะ แล้วมีคนเขาถามผมแล้วก็ไปเกี่ยวหญ้าแล้วก็เดินไปกิโลนี่ก็ต้อง ไปเกี่ยวหญ้าเพราะนามันเป็นนาอยู่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วพอไปทำนามันปวดมากใช่ไหมครับแต่วันนี้ที่จะมาบอกนะว่า มีคนที่บ้านถามว่าทำไมหนุ่มไปทำนาแล้วมันไม่ปวดเมื่อยไม่อะไรเป็นเพราะอะไรนะครับ ดูตัวนี้ครับเป็นพญาอินทรีนะพญาชื่อเขานะครับเดี๋ยวผมจะอ่านสมุนไพรให้ดูก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีผงน้ำใบบัวบกนะครับ ผงน้ำใบบัวบกนะครับ ใช้ใบนะครับ มีผงมะนาวเทศเป็นผลไม้ รวมเมล็ดนะครับ แล้วก็มีผงตั้งเสียมนะครับ ใช้รากนะครับ มีผงอบเชยเทศนะครับ ใช้เปลือก แล้วก็มีผงกระชายดำใช้เง่า ผงเจียวกุหลาน ผงปัญจขันธ์นะครับ ใช้ใบ ผงหล่ออังกวยนะครับ ใช้ผล ผงเกา เช่านะครับ ใช้ลำต้น ผงเทียมข้าวเปลือก ผงเทียมแกลบนะครับ ใช้เมล็ดนะครับ แล้วก็มีผงก้านพลูนะครับ ใช้ดอกและก้าน ทั้งหมดคือสมุนไพรที่ใส่ลงไปนะครับ ในขวดนี้นะครับ ผมต้องบอกนะว่า มันมีทั้งหมด6ขวดนะ ในกล่องนี้มี6ขวดนะครับนี่เป็นกล่องใหม่ที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ มี6ขวด ดูขวด เวลาดื่มนะครับ เวลาดื่ม ขวดนี้แบ่งเป็น3ส่วนนะครับ แบ่งเป็น3ส่วน1ส่วน2ส่วนแล้วก็3ส่วนนะครับ3ส่วนนี้นะครับ ผสมน้ำอุ่น แก้วหนึ่ง เทลงแล้วผสมน้ำอุ่นแก้วหนึ่งแล้วก็ดื่มตอนท้องว่างดีที่สุดนะครับ หรือว่ามันจะทำให้ อาการปวดเมื่อยเนี่ยหายไปเลยนะ อาการปวดเมื่อยไม่มีเลย มันจะคลายเส้นทั้งหมดแล้วก็หลับลึกหลับสบาย แล้วสดชื่นมาก วันนี้ต้องบอกนะว่าผมได้ทานเองนะ ผมได้ทานเอง ส่วนแคนซิมินยังส่งเหมือนเดิมนะแคนซิมิน FC ก็ยังถามกันมาอยู่นะครับ ยังส่งเหมือนเดิม แต่ครั้นี้ดีครับว่า ทางโรงงานนี่ครับที่ผมได้สั่งเข้ามานี่มันได้ราคาโรงงานนะ ได้ราคาโรงงาน ปกติข้างกล่องเขาจะเขียนไว้ที่850 บาทนะ6ขวดนะครับ850 บาท850 บาทนะ มีคนถามผมว่าหนุ่ม ถ้าลองสัก3ขวดเห็นผลไหม3ขวดก็เห็นผล ถ้า3ขวดก็กินอยู่ได้สัก9วันนะ แต่ถ้าดื่มวันละขวดได้ไม่ได้ แต่ต้องเป็นเวลาก็คือเช้าเที่ยงเย็นนะครับ แบ่งสลับ ขวดหนึ่งแบ่งได้3แก้วนะครับ3แก้วเป็นน้ำอุ่นนะครับ เป็นน้ำอุ่นนะ3แก้ว แล้วเวลาดื่มเข้าไปจะหอมสดชื่นมาก หอมสดชื่นมาก วันนี้พิเศษนะครับ วันนี้พิเศษ ในกล่องนี้นะครับมี6ขวดนะครับ6ขวดพิเศษ ปกติก็จะเขียนไว้850 บาทนะครับ850 บาทอย.ทุกอย่างมีครบหมดนะครับ วันนี้พิเศษครับ700 บาท700 บาท ผมบอกเลยนะว่า แค่แก้วแรกแก้วเดียวก็สดชื่นรู้เลยดีมากหลับลึกหลับสบายมีความสุขแล้วก็ไปฟื้นฟูระบบภายในในร่างกายเราเนี่ย สบายมากมีความสุขครับลองดูจะรู้ครับว่าดีอย่างไร6 ขวดนะครับ700 บาทรวมส่งครับผม 0858824982 0858824982 ขอบคุณครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์สวัสดีครับ